มาดูกันว่าถ้าใช้ AI ทำสไลด์ Presentation 100% มันจะออกมาเป็นแบบไหน จริงๆผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ กับเจ้าตัวแอปที่ชื่อว่า tome เนาะ เป็นแพลตฟอร์มในการทำสไลด์รูปแบบใหม่ จุดแข็งของเขาคือเขาเน้นด้วย keyword คำว่า storytelling การเล่าเรื่องนะครับ แล้วก็ เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆขึ้นมา เช่น สามารถ plug in แพลตฟอร์มต่างๆ ไปได้ เอา Figma เอา Prototype เข้าไปโชว์ได้เนาะ เลือกรูปจาก Unsplash ได้อย่างง่ายๆนะครับ แล้วก็ไม่มีกรอบเลย ไม่จำเป็นต้องเป็น 16:9 นะครับ สามารถไล่ลงมาเรื่อยๆได้สำหรับบาง Presentation ที่ต้องการให้ลูกค้าเปิดสไลด์ลงไปเรื่อยๆ หรือนำเสนองานที่สามารถสไลด์ scroll ลงไปเรื่อยๆ เพื่อดูข้อมูลส่วนต่างๆ ได้เนาะ tome ก็ตอบโจทย์นั้นนะครับ แต่รีวิวไปสักพักผมก็เห็นเขาอัปเดตฟีเจอร์ใหม่เนาะเขาบอกว่ากำลังจะเปลี่ยนตัวเองจาก Storytelling Platform สไลด์ธรรมดาเป็น Generative Storytelling by AI เนาะเขาดึง AI ตัวท็อปในตลาดตอนนี้ 2 ตัวคือ GPT เนาะในการเขียนข้อความนู่นนี่นะครับกับ DALL-E นะครับในการทำภาพเนาะมาผสมกันในการทำสไลด์นะครับ แค่เราพิมพ์ไปแค่ 1 ประโยคเนี่ย มันสามารถ gen สไลด์ 7-8 หน้าที่เกี่ยวกับเรื่องเรื่องนั้นออกมาได้เลย ไปดูความสามารถของมันกัน สมมุติผมต้องทำสไลด์สอน Design Thinking ให้กับร้านอาหารใหม่ๆ ที่อยากคิดเมนูใหม่ๆนะครับ ผมเปิด Create ปุ๊บ ด้านล่างเนาะมันจะมีตัววุบๆอยู่เนี่ยตัววิ่งวิ่งอยู่เนี่ยวิ่งวิ่งนี่แหละครับคือโหมด AI เปิดปิดได้เนาะผมสามารถพิมพ์ไปได้เลย อ่ะสมมุติผมพิมพ์แบบนี้นะครับ ออกแบบ Design Thinking Slide เนาะเพื่อสอนเจ้าของร้านอาหารนะครับ เกี่ยวกับการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ นวัตกรรมด้านอาหารใหม่ๆ โดยใช้ local ingredient เนาะวัตถุดิบจากพื้นถิ่นนะครับ ท้องถิ่นเนาะผมกด enter เป็นหนึ่งครั้งลองดูนะครับจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะทำการสร้างแต่ละหน้าให้เนาะมันจะเริ่มแรกโดยการสร้างหนึ่งหน้าก่อน แล้วมันจะสร้าง outline นะครับ สร้าง outline ว่ามันจะพูดถึงเรื่องไหนบ้างนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะใส่คอนเทนต์ให้ พอมันใส่คอนเทนต์เสร็จ มันจะไปเรียก AI ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า DALL-E นะครับ ในการ generate ภาพ พอ generate ภาพเสร็จมันก็จะไปอีกหน้าหนึ่งครับ ตาม outline ที่มันวางไว้เนาะทำแบบนี้ครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะจนครบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอมันครบแล้วเนื้อหามันออกมา make sense หรือเปล่านะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ มันออกมาประมาณ 8 หน้าเนาะ อ่ะ สมมติไปทีละหน้าเนาะ หน้าแรกนะครับ เขาเขียนธีมให้ด้วย Design Thinking Innovative Food Creation with Local Ingredient นะครับ แล้วก็จะมีหน้า outline เนาะว่าจะบอกเรื่องอะไรบ้างเนาะ มีอยู่ประมาณ 6 หัวข้อนะครับ อันแรกเลย exploring possibility เนาะ โห เดี๋ยวใครสนใจไปลอง pause ดูเนาะ แล้วลองดูว่าเนื้อหาที่มันเขียน make sense มากๆนะครับ แล้ว gen รูปเป็นรูปเรื่อง ingredient จาก local เนาะ หลังจากนั้นมันบอกว่าอันแรก understand the region ก่อน เข้าใจพื้นถิ่นท้องถิ่นก่อนว่ามีจุดแข็งอะไรบ้างเนาะ แล้วก็ gen รูปมาให้นะครับ รูปมันอาจจะแบบไม่ได้คุมโทนขนาดนั้นเนาะ อันที่2นะครับ finding inspiration เนาะ ไปหาแรงบันดาลใจใหม่ๆนะครับ ไปหาแรงบันดาลใจใหม่ๆเนาะ และ on delicious และ authentic ด้วย โอเค รูปนี้น่าสนใจ อันที่ 3 นะครับ experiment with ingredient ลองเอา ingredient ต่างๆมาทดลองนะครับ มาทดลองแล้วก็ลองดูเทคนิคใหม่ๆนะครับ ว่าทำอะไรได้บ้างเนาะทั้ง creative และ delicious นะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้ว creating meaningful dish สร้างเมนูอาหารที่มีความหมายเนาะ แล้วก็จะ gen รูปนะครับ ความน่าสนใจคือถ้าสังเกตเนาะรูปทุกธีม รูปทั้งหมดมันอยู่ธีมคล้ายๆกัน มีอันเนี้ยที่ออกจะแหวกแนวนิดนึงนะ แต่นอกนั้นจะเป็นรูปวาดด้วยสีน้ำนะครับ จริงๆ อันนี้ก็รูปวาดด้วยสีน้ำแหละ แต่แบบสีมันคนละโทนนิดนึงเนาะส่วนตัวผม แต่นอกนั้นก็ยังดูเหมาเหมารวมกันได้เหมาเหมารวมกันได้ดูมาจากสไลด์ชุดเดียวกันนะครับ เนื้อหาเอาจริงๆ ลอง test มาหลายอันแล้ว มันค่อนข้างกว้างระดับหนึ่งเนาะกว้างระดับหนึ่งแต่ ถ้าถามว่าเอาไปต่อยอดได้ไหมหนึ่งคือเอา outline ไปช่วย ideate หรือช่วยให้เราอะคิดไอเดีย brainstorm ไอเดียต่อได้ว่าเราจะทำสไลด์พูดเรื่องประมาณไหนเนาะแล้วถ้าเรารู้สึกโอ๊ยยังไม่พอนะครับ เราทำสไลด์เพิ่มนะครับ และเราสามารถกดเพิ่มได้นะ กดอย่างเงี้ยปุ๊บ แล้วเขียนว่าหน้านี้เกี่ยวกับอะไร มันก็จะ generate เนื้อหาให้ โดยไปอ่านเนื้อหาข้างบนข้างล่างด้วยกันด้วยให้มันสอดคล้องกันนะ เพิ่มเรื่อง local market เข้าไปเห็นไหมครับ มันจะไม่ซ้ำกันกับข้างบนข้างล่างด้วย แล้วก็ generate ภาพได้ด้วย ประมาณนี้เนาะ อีกตัวอย่างหนึ่งที่ลองมาให้ดูนะครับ ผมบอกว่าผมอยากใช้ AI ในการเปิดร้านมัทฉะคาเฟ่นะครับ แต่เป็น Modern Thai Experience เนาะ สิ่งที่มัน suggest น่าสนใจมาก Modern Twist เนาะ แล้วก็สามารถมีมัทฉะหลาย ๆ สูตรให้เลือกได้นะครับ บรรยากาศ relax เนาะ ความน่าสนใจของ generative AI อะครับ กับการทำพวกเรื่องการออกแบบพื้นที่อะไรเงี้ย บางทีมันทำให้เราเอามาคิดต่อได้เนาะ เพิ่งไป MIT Media Lab มาเขาบอกว่าใช้คำว่าไม่ใช่ AI แต่เป็น IA Intelligent Amp การใช้ AI ในการกระตุ้นหรือขยายความคิดความฉลาดของเราให้มากขึ้นเนาะ เราดูรูปนี้แล้วเรารู้สึกว่าเออเราอาจจะไปต่อยอดสร้างคาเฟ่ที่มี feel มี mood ประมาณนี้ก็ได้นะครับ มี unique experience เนาะ มีมัทฉะให้เลือกนะครับ แล้วก็มี perfect cup of matcha เนาะอะไรเงี้ย เอามาให้ดูหลาย ๆ เคสนะครับ สุดท้ายมันก็มาถึงเร็วกว่าที่เราคิดนะครับ การที่ใช้ AI ช่วยในการทำงานของเรา เราคิดว่าตอนนี้มันเขียน มันตอบ มันรวบรวมข้อมูล มันช่วย brainstorm ได้เยอะแล้ว มันทำภาพได้เยอะแล้ว พอถึงจุดที่ซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งใช้ 2 อันมาผสมกัน แล้วทำให้มันทั้งทำทั้งเขียน แล้วก็ทำภาพได้พร้อมกัน เนื้อเรื่องสอดคล้องกัน มันช่วยย่นระยะเวลางานบางอย่างที่เราเคยทำใช้เวลานานมาก ให้ง่ายขึ้นเยอะมาก แต่สุดท้ายผมยังเชื่อว่าในปีนี้ 2 ปีนี้ มันยังต้องการความสามารถของมนุษย์ในการสรุปรวบรวม เรียงร้อยเพื่อเล่าให้กับมนุษย์อีกคนหนึ่งฟังอยู่ดีนะครับ แต่มันก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่จะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็ทำงานได้ดีขึ้นเนาะ ปีนี้น่าจะเป็นปีที่พวกเราต้องเรียนรู้และฝึกการทำงานร่วมกับ AI กันนะครับ เพราะว่าถ้าปีหน้ามันมาแบบตัวเต็มเนี่ย เราจะได้ปรับตัวอยู่กับมันได้อย่างง่ายขึ้น